สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ โอ้ ด้านบนเวทีเร่งทุกแผนก เพราะเวลานี้ สี่ทุ่มแล้วครับ เนี่ย เร่งทุกแผนกจน ต้องมานั่งเฝ้า สั่งการเป็นไดป๋า
ฝน
ฮะ
ฟ้าฝนมันหลายอย่างมันก็สิช้าเนาะตามระบบมันล่ะของใหม่ล่ะของมันหลายพร้อม
เออ
ทั้งฝน ทั้งฝนทั้งฟ้า
ทีมงานเป็นจังไดซุมื้อ เอาท่านอยู่ติ
ฮะ
หึท่านอยู่บ่
ทันบ่ทันก็สิทันคือเก่าตั่ว
อ่า
บ่ทันก็สิเล่นตั่วเนาะ
อืม
ทัน
ตอนนี้ก็เร่งทุกแผนกครับนี่ครับ ทั้งระบบไฟ จอครับ เรียบร้อยแล้ว ไล่แต่ระบบแล้วครับบัดนี้ ให้ทุกแผ่น ของจอมันติด
เสียงมันเข้าบ่ถึงกันติ ไฟมันเข้าบ่ถึงกันบ่
ไล่ไฟแล้วครับ
ติดอยู่เด้ใช่เปลี่ยนสายแลนใหม่อีกดู
ทุก
หาสายแลนมาหลายๆอีกดูมันคือติดยากแท้
แผนกครับ อ่าตามหน้าสั่งการอยู่นี่แหละครับพี่น้องบ่ทิ้งบ่ปะลูกน้อง บ่หนีเลยก็ว่าได้ ต้องติดทุกจอครับจังสิหนีได้ครับป๋าอำนาจครับ เพิ่นกาไว้เด้ แม่นบ่
ฮะ
กาไว้เด้ ถ้าเจ้าบ่ติดบ่หนีแม่นบ่
อืม
<laughs> ลงและติคลิปมา จ้างข่อยเป็นแอดมินเจ้าซะเอาบ่
บ่ทันลง
ข่อยถ่ายให้คิดคอนเทนต์ให้
เหล้าขาวมูลกัดตัว
อ่าผลประโยชน์แบ่งกันเจ็ดสิบ สามสิบ เอาบ่ ข่อยข่อยเทิงถ่ายให้เฮ็ดปกให้คิดคอนเทนต์ให้พร้อมขีดโฆษณาให้พร้อมเอาบ่
หลายโพด อือฮึ
เป็นหยัง
ถ้าได้พร้อมจ้างแล้วบ่มีรายได้
เอาคือจังว่าปังคักแท้ ผู้ติดตามถึงแสนแล้ว ฝากกดติดตามเพิ่นนำแน่ครับช่องชื่อช่องหยังก็บอก พี่น้องเอา
ป๋าอำนาจลำเพลิน Official
อ่า ช่องนี้สาระล้วนๆ
ไม่มีเฟกไม่มีคอนเทนต์
ไม่มีคอนเทนต์ จะเถ่าสิ่งนี้ซื้อได้เข้ามา ขอบคุณครับพี่น้องครับมึงบรรยากาศเลยพี่น้องครับ ต้องรีบไล่ด้วยครับรีบไล่ ให้ติดทุกจอครับเพราะว่าอันนี้เป็น ขั้นทัด ป้าย ป้ายสาวน้อยครับ ต้องรีบติดแล้วฟ้าวดึงขึ้นครับเพราะว่ามันเกะกะผู้อื่น ต้องฟ้าวติดครับนี่ครับ จานดนตรีก็เริ่มขึ้นแล้วครับนี่ครับจานดนตรีเริ่มขึ้นเซตดังเครื่องดนตรีแล้วครับ เพราะว่าด้านบนนะครับ ติดระบบจอ ระบบไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจานดนตรีก็เริ่มติดตั้งเครื่องเสียงครับ ไฟก็เริ่มด้านข้างครับ เริ่ม
เดี๋ยวเครื่องเทปมาดูอยู่ในว่าสายมันติดมาถึงเครื่องเทปอยู่ในรถตู้ไป
ติดตั้งสิครบแล้วครับ ฟังพี่ก็เริ่มไล่เพื่อให้มีแสงก่อนครับ ยังติดบ่ทันครบนะครับ ฟังพี่ครับ ไล่ไว้ทีละข้างทีละข้างก่อนครับ แต่ด้านหลังเวทีติดหมดแล้วครับ ติดระบบไฟหมดแล้วนะครับ โอ้ย ถึงขั้นปาดเหงื่อเลยวะ
เบิ่งดูเปียกไปเบิ่งดูเขาดูไอ้บอไอ้เวอร์บอเวอร์อยู่ไสอีก รอนั่นเขาห่างบ่ว่า จอนั่นว่าห่างดอกน้ำเขามันไหลน้ำไหลน้ำมันไหลมันซึม
เอามื้อวานถืกฝนอยู่บ่บ่ถืกแม่นติ
เฮ้ยเก็บจ่อลงแล้วพอดีก็เดี๋ยวลงรถเดียว
ลงใส่ปึ้มเลย
ใส่เปื้มเลย ย่างหนัก
ว้าย เอาบ่ทันติเนาะ
ก็ไม่สนแล้วก็เก็บจ่อขึ้นรถเลยแล้วฝนตกตก อ๋อมันคนละเม่นเนาะ
มันก็มันก็เปียกชื้นอยู่ข้างในตัวบัดนี้
สองมือแล้วเนาะ โมแมนอ๊อฟไปเอาเปิดประตูตู้ออกมาเครื่องเทียนอยู่ในรถป๋านั่นน่ะรถตู้แม่ในรถตู้แม่ตู้ย่าเอาไปเอาว่ามึงไป เจ้าก็บอกให้ถือว่าออดไหนออดไหนไปเอาว่าง
เออ
ว่าเจ้าอยู่ไสนะ
อยู่ในรถตู้เอามานำ
อยู่ในรถตู้คือกันนั่นละ
อยู่ทางงานนั่นพ่อก็บ่ถือมา
มันเป็นน้ำจอที่ได้ไหมเนี่ยก็ถือว่าเอาม่างออกสินี่เลยเอา
บ่มีตัวเป่าติฮะบ่มีไดเป่ามันติ
ฮะ
บ่มีไอ้ไดเป่าไล่ความชื้นมันบ่โอ้ มาแล้วครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ มาแล้วนี่นั่งหนาเลย
เทมึงดูเทมึงนั่งคนด้วยติดเทมึงดูสายมันติดหรือมันบ่ติดตัวนี้มันกดเทมึงดูกดเทมึงดูกดเทจอเบิ่งกดเทหลังไงไหมถ้ามันติดก็แสดงว่ามันใช้ได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันก็ติดอยู่ตัวน่ะ
บ่มีปัญหากันติดกดเอาไปอีกกดจนมันมืดน่ะนะว่าไปกดตัวนั้นเบิ่งมันนี่ร้อยต่อมึงดูกดตัวน่ะหันมาเบิ่งหันมาเบิ่งพ่อพ่อติเดี๋ยวนี้ตัวไหนมันกระพริบแมบแมบแมบอยู่นั่นน่ะ กดเบิ่งเลยกดด่ากันแล้วมาเนี่ย บ่แม่นกดด่าเครื่องนั่นเบิ่ง บ่แม่นกดด่าเครื่องมันบ่ติดนี่แม่
สามบ้านนี่ไหมเออสามบ้านนี่ไหม
กดเบิ่ง
บ่ติดบ่ติด
นั่นละถอดออก นี่เท่านั้น คันกดเทศบ่ได้มาติดอะถอดออกไปไปมาเปลี่ยน
เขาจะถอดจอออก
ยังไปเอา
ไล่จอไหม
ติดบ่เนี่ยติดบ่เนี่ย คือมาเขียนเบอร์ไว้จักอันเนี่ยว่าเขียนเบอร์ไว้ไหม
เอาพี่น้องฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อไลฟ์สดกลุ่มปิดยังคงมีครับบัตรราคา
เปียกบ่ได้เลยสัญญาณอยู่ข้างหลัง
ต่อวันนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
โอ้ว่ะ
โปรเหมาสามมือก็สามร้อยสามสิบสามบาท หรือจะเหมา หกมือติดครับ ราคาหกร้อยหกสิบหกบาท แล้วก็ยังมีนะครับไลฟ์สด นะครับ กลับมาอีกครั้งกับการเปิดฤดูกาลนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทในวันที่เจ็ดนะครับฝากพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ ถ่ายคลิปนี้ก็เชิญชวนพี่น้องครับ ปากทางเข้าวัดราชประดุกนะครับนี่แหละครับพูดนะ ทางเขาโฮมโปรนี่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเลยครับ จากหน้าปากซอยประมาณสามร้อยเมตรนะครับคอนเสิร์ต หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ซ้ายมือครับ ฝากมาติดตามด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ นี่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เริ่มทยอยมาแล้วฝ่าวมาเตเว่นครับพี่น้องครับ มาเตเว่นก็สิได้เบิ่งโชว์เตเว่นละพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ พุ่นยาง ว่าเป็นสิบคลิปหรือว่ามื้อนี้ เออ สั่งอย่างเดียว สั่งก๋วยเตี๋ยว เอาโอเคครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ